พระธาตุภูเพกหรือปราสาทภูเพกจังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่บนยอดเขาภูเพกของเทือกเขาภูพาน มีความสูงจากระดับทะเลปานกลาง ห้าร้อยยี่สิบสอง เมตร จึงเป็นศาสนบรรพตในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกาย ที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย เป็นศิลปะแบบบาปวนต่อกับสมัยนครวัด พระธาตุภูเพกเป็นปราสาทขอมขนาดใหญ่ สร้างด้วยหินทรายบนฐานศิลาแลง ปัจจุบันเหลือเพียงส่วนฐานและเรือนธาตุบนฐานยกสูง เรือนธาตุมีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม สิ่งปลูกสร้างที่นี่มีลักษณะการวางผังและศิลปะตามตำราการสร้างปราสาทขอมโบราณ จึงเป็นศาสนสถานที่ให้ความรู้ด้านศิลปะและประวัติศาสตร์ของอาณาจักรขอมโบราณได้อย่างสมบูรณ์มากที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย